ต่อไปเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับเพื่อนๆ พายสิบสองนางพายนะครับเพื่อนๆมีแม่พิมมาศนะครับแม่ปวดีนะครับ แม่สริยานะครับแม่บุญสานะครับเพื่อนๆแม่กาลเกตนะครับเพื่อนๆแม่พิมมาลัยนะครับแม่กาลีแม่ศิวสร แม่ศิวสรแม่ออนอนงแม่บุษยาแม่พิสุดาแม่สุมาลีนะครับเพื่อนๆสิบสองนางพายนะครับเพื่อน ทุกดวงจิตล้วนเป็นเพื่อนรักกันนะครับตายทั้งกลมทั้งสิบสองดวงนะครับเพื่อนๆลนทั้งลูกลนทั้งแม่นะครับมีลูกก็ลนลูกด้วยจับแม่มาลนด้วยนะครับลนจากอวัยวะเพศอวัยวะส่วนลึกของร่างกายนะครับพายคุมพายนะครับเพื่อนๆเขาจะคุมกันเป็นทิศๆนะครับเพื่อนๆเอามาให้ดูนะครับสิบสองนางพายเจตพูดนะครับเพื่อนๆ คอนเทนต์นี้มีแต่พายแรงๆนะครับเพื่อน เท่าที่รู้พายคุมพายก็จะมีสิบสองพายเจตพูดแล้วก็สามพลังพายนะครับเพื่อนๆ ของปูอ้วนหมอเวียงดีทุกขวดนะครับเพื่อนๆพายเก่านะครับเพื่อนเสียตั้งแต่ปีสองห้าสองหกปัจจุบันน้ำมันชุดนี้สี่สิบกว่าปีแล้วนะเพื่อนๆนะเอามาให้ดูกันนะครับต้องมีสะกดเทียนนะครับเพื่อนๆบางอันก็จะมองเห็นน้อยแล้วนะตามข้างๆก็ต้องมีนะครับเพื่อนๆลองดูนะเขย่าแล้วน้ำเปลี่ยนสีเลย ไปเพื่อนๆดูกันนะเปลี่ยนสีแล้วน้ำดำเมี่ยมเลยเห็นไหม นะลองเขย่าดูนะ ครับเอามาให้ดูกันนะครับ สิบสองพายนะครับสิบสองพายเจตพูดนะครับเพื่อนๆในนี้มีสิบสองดวงจิตนะเวลาเขย่าแม่พายก็อย่างงงนะจ๊ะเอามาให้เพื่อนๆดูจ้ะว่าเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ สิบสองดวงจิตดูความเก่าของเชือกนะคะเพื่อนๆสิบสองเจตพูดพายนะครับคนเดียวก็ก็เฮียละนี้รวมกันสิบสอง สิบสอง สิบสองดวงจิตเลยนะครับ เขาไม่ได้อยู่หลุมเดียวกันนะครับเพื่อนๆคือเจ้าเจ้าที่เก่งเก่งจากหลุมนั้นหลุมนี้หลุมนั้นหลุมนี้แล้วก็มามามาลนทั่วตัวแล้วก็เอามารวมกันใส่ขวดเรียกดวงจิตนะครับเพื่อนๆคาดว่าปู่อ้วนไม่ได้ทำพิธีคนเดียวนะครับอาจจะมีหมอเวียงซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านและก็อาจารย์เขมรอีกหลายท่านนะครับร่วมกันทำพิธีนะครับเพื่อนๆสิบสองเจตพายนะครับเพื่อนๆ เอามาให้ดูกันนะครับเพื่อนๆนะครับ นะ สีเปลี่ยนเลย โอเคนะครับมนสมุทรสาครศูนย์ เก้า สอง สอง หก เจ็ด หนึ่ง แปด สาม สามครับ